สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati .com สุขกายสบายใจได้กำไรแน่นอนครับ ต้องไปที่ช่อง Sugati .com เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะสอนเทคนิคการเทรด Expertoption นะครับ โดยการใช้เทคนิคจระเข้อ้าปากขาลงและเทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้าขาขึ้นที่แม่นยำที่สุดในโลกนะครับ ไม่มีที่ไหนสอนครับ ที่ ดูง่ายและก็เทรดง่ายเช่นนี้นะครับ เทคนิคดีๆเช่นนี้ก็อยากให้ท่านนำไปใช้นะครับ วันนี้ผมจะเทรด altcoin นะครับ เทรดสกุลเงิน altcoin index นะครับ เวลาขณะนี้ก็ตี 59 นาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2020 นะครับ ผมมีทุนในการเทรดอยู่ที่ 33 ดอลลาร์แค่นั้นเองนะครับ วันนี้ผมตั้งเป้าไว้ที่ 50 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้ จะถึง 50 ดอลลาร์ หรือไม่นะครับ มาดูกันนะครับ แล้ววันนี้ผมจะเทรดต่อเนื่องนะครับ ไม่ขาดทุนนะครับ ด้วยเทคนิคจระเข้อาปากและเครื่องบินทะยานฟ้าสลับกันนะครับ ผสมผสานนะครับ ลองดู ที่ กราฟปัจจุบันนะครับ แล้ววันนี้ผมจะถอน ให้ท่านดูนะครับว่าถอนได้จริงไหม นะครับ มีวิธีการถอนยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Sugati .com ด้วยนะครับ อย่าลืมมาดูกันครับ ครั้งที่ 1 จะผ่านไปได้หรือไม่แนวโน้ม เทรนกำลังขึ้นนะครับ แต่ต้องดูครับเทคนิค ไหนที่เราจะต้องใช้ ขึ้นมา วิเคราะห์อย่างรวดเร็วครับ Alligator RSI แนวโน้มเป็นยังไงครับ แนวดิ่งแนวโน้ม ลงหรือขึ้นครับ ลงหรือขึ้น ลงหรือขึ้นครับ ขึ้นไหม ช่วงเวลานะครับ บางช่วงเวลาอาจจะให้มันผ่านไปก่อนนะครับ ท่านอย่าใจร้อนนะครับ อย่าใจร้อน มิฉะนั้นมันจะ เสี่ยงมากนะครับ จะต้องใจเย็นๆครับในการเทรดหุ้นนะครับ อย่าลืมครับ อย่าประมาท รู้จักประมาณตนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังครับ ไม่เที่ยงนะครับ อย่าลืมครับ สำคัญมากทีเดียว มันไม่เที่ยงนะครับ จระเข้อ้าปากไหม อ้าปากไหมเอ่ย อ้าปากครับ จระเข้อ้าปากครับ โอเคครับโอเค ได้ โอเคครับ ครั้งที่1ครับ มาดูกันเลยครับ จะสามารถพิชิตเป้าหมายได้ถึง 50 ดอลลาร์หรือไม่นะครับ มาดูกันเลยครับ วันนี้ ผมจะถอนให้ท่านดูครับ ว่า เทคนิคของผมใช้งานได้จริงและถอนได้จริงครับ ถอนได้จริงครับ ไม่ใช่โม้ครับ ถอนได้จริงๆ มาดูกันเลย เทคนิคดีๆอย่างนี้นะครับ ดูง่ายๆเช่นนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านนำไปใช้นำไปประยุกต์ใช้นะครับ ไม่ต้องไป ออกนอกบ้านนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดกำลังระบาดอย่างรุนแรงนะครับ ศึกษา วิธีการเทรดหุ้นโดยการใช้เทคนิคจระเข้อ้าปากและเครื่องบินทะยานฟ้าของผมนะครับ หรือจะใช้เทคนิคที่ผมได้ อัดคลิป ที่ผ่านๆมาลองดูครับท่านนำไปใช้ดูนะครับ ท่าน อาจจะ สามารถทำกำไรได้นะครับ โอเคนะครับ โอเค ผ่านไปได้ครับ 41 ดอลลาร์นะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึง 50 ดอลลาร์นะครับ รอบต่อไปนะครับ แนวดิ่งนะครับ ตอนนี้แนวดิ่งนะครับ แนวดิ่ง เราจะใช้เทคนิคอะไรเอ่ย อย่าประมาทครับ รู้จักประมาณตนนะครับ ประมาณตนดีที่สุดนะครับ อยู่ที่ไหนก็เสี่ยง อยู่บ้านก็เสี่ยง ซื้อหวยก็เสี่ยง เล่นหุ้นก็เสี่ยงนะครับ ซื้อหวยทุกงวดบางคนนะครับ หวยมีตั้งหลายชุดนะครับ ท่านก็ยังซื้อ ส่วนหุ้นนั้นมีแค่ขึ้นกับลงใช่ไหมครับ ท่าน ง่ายกว่าซื้อหวยนะครับ เล่นหุ้นมันมีแค่ขึ้นกับลงแค่นั้นเองนะครับ นานๆจะเสมอ โอเค โอเคครับ จระเข้อ้าปากครับ กำไร 1,000% ครับ มาดูกันเลยครับ จะพิชิตเป้าหมายได้สำเร็จหรือไม่ครับ 50 ดอลลาร์ครับ วันนี้ ผมจะถอนให้ท่านดูนะครับ เป็นตัวอย่าง จะถอนให้ท่านดูเลยนะครับ มันถอนได้จริงๆครับ ไม่ได้โม้ครับ ไม่ได้โม้เลย ถอนได้จริงๆ และเทคนิคของผมใช้งานได้จริงครับท่าน ท่านจะต้องไปตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อย่าไปสนใจเรื่องแท่งเทียนอะไรนะ บ้าๆบอๆนะครับ นะ เรียงตามนี้เลยครับ ใช้งานได้จริงครับท่าน สำคัญมากนะครับ มาดูกันเลย จะถึง 50 ดอลลาร์หรือไม่นะครับ ถึงเมื่อไหร่ผมหยุดนะครับ ถึงเป้าหมายแล้วต้องหยุดนะครับท่านนะครับ อย่าเทรดต่อไป มันเสี่ยงนะครับ นะ ดูกันเลยครับ ดูกันเลย ใช้งานได้จริงครับ เทคนิคจระเข้อ้าปากและเครื่องบินทะยานฟ้านะครับ มีที่นี่ที่เดียวครับ ที่ช่อง Sugati .com เท่านั้นนะครับ ไม่มีที่ไหนสอนนะครับ มีที่นี่ที่เดียวครับ ที่ช่อง Sugati .com เท่านั้นนะครับ สำเร็จหรือไม่ครับ สำเร็จหรือไม่ สำเร็จครับ โอเคเลยครับ โอ้โห อีกนิดเดียวครับ จะถึง 50 ดอลลาร์ อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว จระเข้อ้าปากไหมเอ่ย จระเข้อ้าปากครับ โอเคครับ อ้าปากครับ โอเคเลย มาดูกันเลยครับ ครั้งที่3นะ ครั้งที่3จะสำเร็จหรือไม่นะครับ ผมมั่นใจเกิน 100% ครับ ต้องสำเร็จครับ 50 ดอลลาร์เมื่อไรหยุดทันทีครับดูครับสังเกตครับเทคนิคจระเข้อ้าปากครับวันนี้อาจจะได้ใช้แค่เทคนิคจระเข้อ้าปากครับ เพราะว่ามันอยู่ที่เทรนนะครับอยู่ที่ กราฟปัจจุบันนะครับ สำเร็จหรือไม่ครับดูครับเทคนิคจระเข้อ้าปากครับ ที่นี่ที่เดียวครับที่ช่อง Sugati.com เท่านั้นนะครับดูครับท่านโอ้โหสำเร็จหรือไม่ครับสำเร็จหรือไม่ดูครับดูผมจะถอนให้ท่านดูครับโอเคเลยครับเกินครับโอเค58 ดอลลาร์โอเคถึงเป้าหมายนะครับถึงเป้าหมายแล้วครับดังนั้นผมจะหยุดเทรดครับ แล้วต่อไปครับผมจะถอนให้ท่านดูนะครับ คลิกที่การเงินนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ถอนเงินนะครับ อย่าลืมนะครับว่าท่านฝาก เข้ามา ช่องทางไหนนะครับท่านก็ ฝากคืนกลับคืนไปนะครับทางช่องทางนั้นนะครับ ช่องทางที่ท่านฝากเข้ามานะครับ ในที่นี้ผมฝากเข้ามาทาง Bitcoin นะครับผมก็จะ เอา Bitcoin address มาใส่นะครับนี่ครับ ผมจะถอนออกไปนะครับ50 ดอลลาร์นะครับ ไปที่ address นี้นะครับ Bitcoin address นะ ที่ Bitkub ผมใช้ Bitkub นะครับท่านลองใช้อย่างผมก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับแล้วก็คลิกที่คำขอ นะครับ อันนี้ถอนได้จริงนะครับถอนท่านครับ นำเทคนิคดีๆไปใช้นะครับอย่าลืมครับนำไปใช้ นะ เพราะว่ามันเป็น สิ่งที่สำคัญมากนะครับในช่วงโควิดตอนนี้นะครับท่านก็ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับอย่าลืมครับผมมั่นใจนะครับว่า เทคนิคจระเข้อ้าปากและเครื่องบินทะยานฟ้านั้นใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริง นะ ก็ ฝากไว้นะครับ แต่ยังไงก็ตามครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Sugati.com ด้วยนะครับอย่าลืมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าทุกท่าน จะ ประสบความสำเร็จนะครับและผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าให้ทุกท่านนั้น มีเงินมีทองใช้นะครับตามที่ ตนเองปรารถนาโชคดีทุกท่านนะครับ นำเทคนิคดีๆที่ผมได้มอบให้นะครับไปใช้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย